โอ้ยบาดทีนี่ หิมากินลาบงัวกับยายชมภู ลาบงัวโบยผักเต็มถาดเลย บักแตงผักกระเดาเดาใด ผักอีหินผักกาดหินแม่จ้าผักอีหิน แล้วก็อัน อย่างน้อนี่ผักแพรว ผักแมงดา ต้นหอม ใบชะพูอยู่สวมขี่โบยเลือดสมันแต่ในหิมะบัดที่นี่ขาดอะไรก็คือกองเข่าใหญ่กองข้าวใหญ่นะคะหิมะพี่น้องพี่น้อง หอมลาบดิบ ยามเช้าแรงหอมลาบดิบหวนหวนมันว่ามันเตะดังไหมเตะดังเตะจมูกไหมจ้ะเชียดโชว์เลยจ้ะพี่น้องสุขูสู่คนบอ refreshing ก็คือแบบว่ามันซ่า refreshing ก็คือมันซ่า เพื่อคอกับห้องนั้นแล้วคิกติกคิกติกบอกว่าเร็วๆนะอีแม่คอยหิวเขาเร็วๆเร็วๆเราอยากกินแบบนี้อยากกินแบบว่าลาบดิบไหมจ้ะโบ้เลยสมัยแต่เลย โบ้ย คำใหญ่ๆ กระเทียม พริก มา เก่งกินพริกหน่วยได้เบอร์ พอต่อ ตั้งแต่กระเทียมกับเผ็ดแบบไม่กินพริกอีกเผ็ดอีกเนี่ย ผักขี้ริ้วห่อทอง ติงยังไงเลย กับสะเดา เลิศ มีวิธีทำอยู่เด้อไปเบิ่งนะ ลาบงัวอารมณ์ดี แบบ เลิศเลิศเลิศ แต่ไม่จังเลย พี่น้องไอ้คนน่ะ ลาบงัว ขมอมลำ สมเป็นดิน ใช้ดีงัวนะ ขม แซ่บ เลิศ ผักแพรว อันนี้เป็นผักกาดหิน ผักกาดหิน ผักอีเลิศ ผักอีเลิศข้างคน พี่น้อง แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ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  โดนๆจะได้กินลาบงัว ลักกินเอาได้นี่ลูกผัวบ่ฮู้ได้นี่เห็นบ่ ลูกผัวบ่ฮู้เด้กินลาบงัว กินลาบงัวช่วงโควิดบ่เลยใช่ไหมจ๊ะเนี่ย